เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม rov ในโหมด Double Ultimate กับตัวละคร murad นะ ในเกมนี้ผมเลือกเป็น ulti ของทาร่านะครับผมเพื่อที่จะเอามากันลิงนะ ก็บอกได้เลยว่าเราดวลเลนกับลิงเนี่ยไม่มีทางแพ้แน่นอนนะ เพราะว่าลิงเนี่ยทุบเราไม่เข้าครับผม แต่เราต้องมี skill ที่ครบแล้วก็ต้องมี ulti ทาร่าด้วยนะ
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้า บนผืนทะเลทราย
ช่วยช่วยช่วยด้วย กำลังไป
ขอกด ulti แอทิตแล้วก็หลบหลังนะ อ่าแค่นี้เขาก็ต้องถอยแล้วครับผม ก็บางตายนะลิง เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนนะ ให้มี ulti murad เนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อมี ulti นะ
งามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
เราไปเติมกลางนะ ตรงกลางมีไฟ
ด้วยเงามายา
ก็เล่น murad เนี่ยเราพยายามเก็บ stack แล้วก็ ulti ต่อไปเรื่อยๆนะ เขาจะทุบเราเราก็กลับครับผม skill สองหลบทุบ แล้วเราก็สวนเลยครับ กดเด้งเลือด ก็บอกเลยว่าแก้ทางลิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเทลมายังไงเนี่ย skill สอง slow ไปก่อน ผมนี่งงเลยนะว่าเทลมาจากไหน โอเคเราได้ spear แล้ว
A few moments later.
ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
เราเสียป้อมบนแน่ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาล่างคืน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย
ก่อน fight เนี่ยพยายามให้มี stack สักสอง stack ก่อนนะ
ถูกโจมตี
หลังจากชนะ fight เนี่ยแนะนำว่าให้มาเอา object ต่อนะ
พุ่งผ่านไปเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow
ถ้าลิงมาก็ไม่ต้องกลัวนะ มี ulti ทาร่าครับ
To the no's, I just wanna keep moving.
ลิงมาเรากดอมตะ กดเด้งเลือด กดดาบวิ แล้วก็หลบ
Keep myself
อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ลิงทุบไม่ตายนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านเลย ชิ้นต่อไปออกเป็นดาบแดงครับผม
No regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do,
ดูเหมือนจะแย่แล้วครับ
genuine, yeah, I'm sick of being screwed.
โอ้โห ไม่น่าประมาทเลยนะ เอ้ย แต่จังหวะนี้ อุ้ย เพนทำสวยครับ แล้วยังไง โอ้ แล้วโดนดึงด้วย แบบนี้ยังไง เอ้ย แล้วเขาสวน แล้วเขารอด เฮ้ย เอนโซ เอาเรื่องนะครับเนี่ย
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want
อุ้ย โดนดูด โอ้เหลืออีก stack เดียว
Only say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. 'Cause I ain't never done, I'll be number
รอให้เราเรียกแดกก่อนนะ อุ้ย โอ้โห ไม่ถึง กดดาบวิกหนึ่งรัวๆ เรียบร้อย อันติใส่ลิง เขาเรียกว่าทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะ
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art.
ชิ้นต่อไปก็โบเคนครับ
Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
อันนี้เรารอ skill ก่อนนะ อุ๊ย เอนโซยกสวย เดี๋ยวฮะ ผมโดนอะไรสองพันเก้าเนี่ย ผมโดนล้อเลียกสองพันเก้าเลยเหรอ โอ้โห ไม่คิดว่าล้อเลียกระเบิดสแต็กจะแรงขนาดนี้นะ อุ้ยละ <laughs> ลิงเข้ามาล้วง โอ้โห ไม่ล้วงไม่ได้ตายเองด้วย
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อ้าวแล้วลิงไม่ทุบผมเฉย
ซิสจะงดงาม เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย พุ่งผ่านไปเลย
ก็เซตนี้เนี่ยจะต่อแทงไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่ามันเป็นเซตที่เอาไว้ burst ตัวบางๆ แต่ว่าถ้าเกมไหนที่แทงเยอะเนี่ยแนะนำให้ออก murad ครับ
ผ่านไปเลย
อันนี้ต่อได้นิดหน่อยเราก็ถือว่าเอาหมดนะ เราเรียกเหลือหกสิบเปอร์ครับ อุ้ยยกสวย เนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยจะหายไวมากนะ สองลบดึง ลิงเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะมาหาผมนะ โอเคกดเลย หลบหลังนะ ก็น่าสงสารลิงมากๆนะ ดอกสุดท้ายเขาไม่คีถ้าคีเนี่ย ผมน่าจะตายแต่ก็มีก่อเกิดอยู่ดีก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ